สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่เพจ English baanjayyoke นะ วันนี้เนี่ยมาเจอกันในช่วงที่แบบเวลายังไม่มืดมาก เพราะว่าอะไร เพราะว่าเจต้องการใช้แสงจากธรรมชาตินะคะ เพราะว่าถ่ายบนห้องนอนบ่อยเกินไปรู้สึกว่าเบื่อตัวเองนะ เอาล่ะ วันนี้เนี่ยเราจะมาเรียนรู้เรื่องอะไรกันนะคะ วันนี้เจจะมาสอนในเรื่องของ acronyms ค่ะ ซึ่ง acronyms เนี่ยก็คือการที่ใช้ตัวอักษรย่อเนี่ยแทนคำบางคำเออแทนวลีบางวลีนะ เช่นสมมุติว่าบางคนเนี่ยอาจจะเคยเอ่ม เล่นอินเทอร์เน็ตนะ หรือว่าแบบว่าเคยแชทกับฝรั่งฝรั่ง หรือว่าอ่านบทความอะไรก็ตามในอินเทอร์เน็ตเนี่ย แล้วก็อาจจะเจอคำย่อที่ใช้คำว่า Y O L O อะไรอย่างเงี้ย เฮ้ย Y O L O คืออะไร ทำไมเพื่อนต้องโพสต์รูปลง Instagram แล้วก็โพสต์คำว่า Y O L O เพื่อนเราหมายถึงอะไรหรือเปล่า แต่วันนี้เนี่ยเจจะมาสอนกันนะคะว่าไอ้คำย่อเหล่านั้นเนี่ยมันแปลว่าอะไรบ้าง แต่ว่าด้วยความที่ acronyms เนี่ยมันมีเยอะมากจริงๆ ดังนั้นเนี่ยจะมาสอนทั้งหมดก็คงไม่ใช่นะ ก็เอาเฉพาะอันที่มันเจอบ่อยๆ อันที่มันสำคัญสำคัญที่ทุกคนเนี่ยควรจะทราบนะคะ เอาล่ะถ้าพร้อมแล้วนะคะ ไปดูกันเลย แต่ว่าวันนี้เลยเลยดังมากไม่ได้เพราะว่า มีคนข้างบ้านอยู่เขาได้ยินเสียงเราจริงๆแล้ว อันนี้คืออายนะคะ โอเคค่ะ ไปชมกันเลย A M A ask me anything ถามอะไรฉันก็ได้ D M direct message ส่งข้อความส่วนตัว B A E before anyone else ที่รัก I D G A F I don't give a fuck ฉันไม่สนใจ Y O L O YOLO you only live once มีชีวิตครั้งเดียวใช้ซะ I M O in my opinion ในความคิดเห็นส่วนตัว F Y I for your information บอกไว้ให้ทราบ T B T Throwback Thursday ย้อนไปในวันเก่าๆ B T W by the way อย่างไรก็ตาม H T H happy to help ดีใจที่ได้ช่วย I D K I don't know ฉันไม่รู้ J K just kidding ฉันล้อเล่น L M K let me know บอกให้ฉันรู้ T B H to be honest บอกตรงๆนะ And the last one T T Y L talk to you later ไว้คุยกันนะจ๊ะ อ่ะ โอเคไหมทุกคน วันนี้เนี่ยก็ได้ไปรู้จักกับ acronyms ที่เขาใช้บ่อยในอินเทอร์เน็ตแล้วนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากนี้สมมติว่าใครแชทกับเพื่อนฝรั่ง หรือว่าไปเจอพวกอักษรย่อแบบนี้ที่อยู่บนบทความทางอินเทอร์เน็ตเนี่ย ก็จะได้รู้แล้วว่าไอ้คำย่อเหล่านั้นเนี่ยมันมีความหมายสื่อถึงอะไรนะคะ ก็สำหรับวันนี้เนี่ยฝากไว้เท่านี้นะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเจด้วยนะคะ แล้วครั้งหน้าจะเป็นคลิปอะไรนั้นต้องติดตามชมนะคะ เออเผื่อบางคนถามว่าแบบเฮ้ยทำไมแบบตอนแรกเจอัดอยู่ข้างล่างอัดโยข้างล่างแล้วทำไมอยู่โผล่มาข้างบนก็คือว่ามีคุณลุงข้างบ้านไง เดินออกกำลังกายเวลาเย็นเว้ยแล้วเจลืมนึกไปแล้วเจก็แบบอยู่ๆอย่างเงี้ยจะไปเดินแบบเต้นแรงเต้นกาฉันก็เลยอายเว้ยฉันเลยแบบต้องกลับขึ้นมาบนห้องใหม่นะแหละอ่ะไปจริงๆแล้วนะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ บาย.